เขมรจะป่วนไหมผมว่าป่วนไปเรื่อยๆครับมันจะทวง ไอ้จุดที่เราไปล้อมรั้วตรงบ้านหนองยาแก้ว บ้านหนองจานนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเริ่มวันจันทร์เนี่ยผมมองว่า ไอ้ชาวเขมรนะครับที่มาประท้วงเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยผมว่าตำรวจจะเริ่มทำการจับกุมดำเนินคดีในข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดนครับเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวท่านคอยฟังข่าวดูสิครับ จำเป็นต้องจับกุมครับจำเป็นต้องจับกุม ดำเนินคดีข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ แล้วมาดำเนินคดีในประเทศไทย ส่วนไอ้คนที่ไปรื้อรั้วลวดหนาม หรือคนที่ด่าคนไทย ก็ดำเนินคดีไปตามข้อหาที่เขากระทำความผิด คนที่กระชากรั้วลวดหนามแล้วเก็บรั้วลวดหนามไปไอ้นั้นติดคุก 100% ในประเทศไทยนะครับ คุณเซ็นมาช่วยคุณไม่ได้แล้วครับ เพราะคุณเสือกเข้ามาในประเทศไทย นะครับ โดนแน่ครับเดี๋ยวท่านดูวันจันทร์ครับท่านดูวันจันทร์นะครับ ผมฟังพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงนะครับไกรบุญสวดทรงรองอธิบดีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ ว่าจะทำการจับกุมนะครับดำเนินคดีครับต้องดำเนินคดีครับ